ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอมาสรุปสติปฏิปทาในการปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาสีทาคาอนาคาอรหันต์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าที่พูดมาแล้ว รู้สึกว่าเยินเยอะน่ารำคาญใจ ท่านผู้มีปัญญาดีแล้ว หรือว่าท่านผู้มีความฉลาดในปฏิปทาแห่งการปฏิบัติ ท่านฟังมาแล้วท่านคงจะรำคาญใจมานาน เพราะว่าปฏิปทาที่ปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าทุกชั้น ความจริงมีอยู่หน่อยเดียวเท่านั้น ไม่มีอะไรมาก ขอย้อนไปถึงเรื่องราวในสมัยที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้นมีพระเข้าไปศึกษา พระกรรมฐานกับองค์สมเด็จพระบรมครู เมื่อศึกษาแล้วเขาศึกษาท่านศึกษากันในความจริงไม่ได้พูดมาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงสอนได้เพียงย่อๆเท่านั้น และท่านพวกนั้นท่านเป็นคนดีท่านมีอารมณ์ดีท่านมีบารมีครบ หรือว่ามีวิริยะบารมีเป็นอย่างยิ่งมีขันติบารมีเป็นอย่างยิ่งมีปัญญาบารมีเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีปัญญามีวิริยะมีขันติเป็นสำคัญ เมื่อฟังคำสั่งสอนจากองค์สมเด็จพระทนทันแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ไม่เห็นว่ามีใครต้องกลับมาถามองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์มากนัก ก็มีบางพวกเท่านั้น ที่ไปแล้วไม่สำเร็จมรรคไม่สำเร็จผลกลับมาหาองค์สมเด็จพระทศพลใหม่ องค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำอีกนิดหน่อยครั้นกลับไปปฏิบัติก็เป็นพระอรหันต์ เมื่อดูแล้วการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาเป็นของไม่ยากสำหรับคนเอาจริง แต่เรื่องคนไม่เอาจริงไม่ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณานี่ใครก็สอนไม่ได้ มีตัวอย่างถมไปในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มาวันนี้เราก็มาพูดกันด้านสรุป ที่พระศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนจากองค์สมเด็จพระบรมครู เสร็จแล้วต่อจากนั้นไปเวลาจะเข้าป่าก็เข้าไปลาพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็แนะนำข้อวัดปฏิบัติตามสมควร คำแนะนำในที่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากให้รู้จักรักษากำลังใจ เห็นว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ แล้วก็โสกะเวเทวทุกขโทมนัสเป็นต้นเรื่องความเศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์แล้วก็เป็นทุกข์ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะปรากฏมีเป็นทุกข์ขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความเกิดเป็นสำคัญ ถ้าเราไม่เกิดที่อย่างเดียวสิ่งที่พูดมาแล้วทั้งหมดมันก็ไม่มี แต่การไม่เกิดนี้ก็ควรจะไม่เกิดประเภทเข้าถึงพระนิพพาน เพราะว่าตายจากคนไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็เรียกว่าเกิดเป็นเปรตก็เกิดเป็นอสุรกายก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เกิดเป็นเทวดาก็เกิดเป็นพรหมก็เกิด เราควรหาทางไม่เกิดคือไปพระนิพพาน สำหรับพระนิพพานนี้เคยพบในพระไตรปิฎก ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตอบปัญหาของพราหมณ์ พราหมณ์ถามว่าพระนิพพานไม่เกิดใช่ไหมองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าสำหรับพระนิพพานจะเรียกว่าเกิดก็ไม่ใช่จะว่าไม่เกิดก็ไม่ใช่ ถ้าชาใช้คำว่าเกิดก็ต้องมีตาย เพราะพระนิพพานเป็นแดนอมตะไม่เป็นแดนที่ไม่มีความตาย ตอนนี้ท่านสงสัยก็สงสัยไปเถอะ ไม่แก้ให้ฟัง ถ้าอยากจะเข้าใจก็ทำใจถึงพระอรหันต์เอง มาพูดตอนนี้ดีไม่ดีก็จะมาโมเมโปเปตานังเอาคนพูดเป็นพระอรหันต์ไปด้วย ว่าช่วยกันกระพือข่าวว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์ไปมากมายแล้ว คำนี้อาตมาไม่ขอยอมรับ ใครก็ถามว่าเป็นท่านเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นพระอรหันต์ไม่ยอมรับทั้งหมดทั้งสองอย่าง เพราะว่าไม่มีอะไรจะยอมรับ เพราะเวลานี้อยู่ในฐานะพระแก่ที่กำลังจะตะบันน้ำกินอยู่แล้วจะคลานไปไหนมันก็ไม่ค่อยจะไหวอยู่แล้วจะหันหรือไม่หันมันก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ช้ามันก็ตาย ตายเมื่อไรขันธ์ห้านี้ก็ชื่อว่าตัดญาติขาดมิตรกัน แต่ว่าถ้าจิตไม่หมดจากกิเลสก็ต้องไปมีขันธ์ห้าใหม่ จะมีใหม่หรือไม่มีใหม่ก็ช่างหัวมัน เวลานี้เราไม่สนใจมันก็หมดเรื่องกัน มันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยมันจะตายก็เชิญตายไม่ได้เคยห่วงใยอะไรทั้งหมด ที่ไม่ห่วงใยนี่ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นสภาวะของมันเป็นอย่างนั้นจะมานั่งห่วงใยทำไม จะไปสนใจอะไรกับมันมันจะป่วยถ้าเรามีงานก็ทำทำไหวแล้วก็ทำทำไม่ไหวแล้วก็เลิกทำแล้วก็เลิกทำเสีย มันก็หมดเรื่องกันตอนนี้มาพูดกันถึงพระที่จะเข้าไปถึงไปหาพระสารีบุตร พระสารีบุตรแนะนำอย่างนั้นท่านก็อยากเป็นพระอรหันต์บ้าง ท่านก็ถามว่าพวกผมที่เป็นปุถุชนคนธรรมดา คนหนาแน่นไปด้วยกิเลสถ้าต้องการจะเป็นพระโสดาบันทำยังไงขอรับ พระสารีบุตรก็ตอบว่าท่านจงพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรียกว่าร่างกายนี้ มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา จิตใจของท่านถืออารมณ์อย่างนี้แล้วไม่ช้าท่านก็เป็นพระโสดาบัน พระผู้นั้นก็ถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นพระโสดาบันแล้วต้องเป็นเป็นต้องการเป็นพระสกิทาคามี จะทำยังไงครับ ท่านก็บอกว่าตั้งกำลังใจให้ดีแล้วก็พิจารณาแบบนั้น ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรียกว่าเรามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา จิตใจของท่านละเอียดเข้าท่านก็เป็นพระสกิทาคามี พระผู้นั้นก็ถามต่อไปว่าในเมื่อพระผมเป็นสกิทาคามีแล้วต้องเป็นการเป็นพระอนาคามีทำยังไง แต่ก็บอกว่าพิจารณาอย่างนั้นแหละคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา จิตใจละเอียดแล้วว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริง ท่านก็เป็นพระอนาคามี แล้วท่านก็ถามพระก็ถามต่อไปว่าในเมื่อผมเป็นพระอนาคามีแล้วต้องการเป็นพระอรหันต์ ผมจะพิจารณาอย่างไง เมื่อตอบว่าพิจารณาแบบเดียวกันคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันไม่มีในเราเราไม่มีในมัน มันกับเราไม่ใช่ส่วนเดียวกันคือมันก็มันคือขันธ์ห้าเราคือจิต เมื่อจิตไม่เห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราสักอย่างเดียวเขาก็เป็นพระอรหันต์ พระพวกนั้นก็เลยถามต่อไปว่าเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมหยุดเลย ท่านบอกว่าไม่ใช่พระอรหันต์ก็ทำอยู่เสมอ เพื่อทรงอยู่ความเพื่อทรงความเป็นสุขทำให้ใจเป็นสุข รวมความว่าสำหรับพระอรหันต์ก็คิดเป็นปกติว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นี่ความจริงปฏิปทาการปฏิบัติเป็นพระอริยเจ้ามีอยู่เท่านี้เอง ที่พูดมาที่ยืดยาวแต่ความจริงสร้างความยุ่งสร้างความยาก แต่ก็ต้องพูดกันเพราะว่าไอ้ที่พูดมานั้นมันก็ยังย่อที่พูดกันจริงๆแล้วพูดกันมากกว่านั้น ทำไมจึงพูดมากเพราะมีคนสงสัยมาก ถ้าว่ากันถึงการศึกษาในการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ถ้าศึกษากันมากเกินไปนี่รู้สึกว่าจะยุ่งมาก เพราะอะไรก็เพราะว่าอารมณ์ไม่สามารถจะจับจุดไหนพบ ถ้าเรามาพูดกันถึงจุดนี้จริงๆเอาใจเข้ามาตั้งกันจริงๆทั้งชายทั้งหญิงทั้งภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาเหมือนกัน มานั่งพิจารณากันจริงๆว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็นั่งนึก ว่าร่างกายนี้มันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงของเราจริงๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันต้องอยู่ในอำนาจของเรา อย่างแก้วที่วางไว้ข้างหน้าหรือภาชนะที่วางไว้ที่มันเป็นสมบัติของเราไม่มีใครอื่นคนอื่นมาเป็นเจ้าของ เราจะหยิบไปไว้ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้น เราจะขว้างทิ้งไปมันก็ไม่ว่า ถ้ามีคนอื่นเป็นเจ้าของเราทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าเจ้าของก็บอกว่าของตรงอันนี้วางไว้ตรงนี้นะ ถ้าเราไปแตะต้องเข้าเจ้าของเขามันก็ว่าเอา นี่ร่างกายก็เหมือนกันถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริง เราก็จะต้องบังคับมันได้ว่านี่เธอไอ้เรื่องความหิวนี่มันยุ่ง จงอย่าหิวต่อไปเลยนะฉันเบื่อหน่ายเต็มทีแล้วเหน็ดเหนื่อยมามาก แต่คืนเหนื่อยแบบนี้ฉันทนไม่ไหว ถ้ามันเชื่อเราไหม กินมันใช่พอเคยกินวันละหนึ่งกิโลวันนี้กินสิบกิโลให้มันอิ่มไปสิบวัน ทำได้ไหม มันก็ไม่ได้ ต่อไปเรื่องความแก่ความเสื่อมของร่างกายบอกกับเขาที่บอกนี่ฉันเลี้ยงเธอมานะเธอต้องการอะไรฉันก็หาให้ทุกอย่าง แต่ว่าเธอจงอย่าแก่นะถ้าขืนแก่แล้วฉันมันยุ่ง จงอย่าแก่ต่อไป ให้ทรงกายอยู่อย่างนี้แล้วก็หาหมอมาเอายากันแก่บ้างหาฤาษีมาเสกกันแก่บ้าง หาเวทมนต์คาถามาภาวนากันแก่บ้าง แล้วมันแก่หรือไม่แก่ มันเชื่อเราไหมมันก็ไม่เชื่อเรา ก็เป็นอันว่าขันธ์ห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันมีเจ้าของ เจ้าของขันธ์ห้าคือใคร ก็ได้แก่กิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม นี่เขาเป็นเจ้าของขันธ์ห้า ไม่ใช่เราเป็นเจ้าของ ที่ขันธ์ห้าจะปรากฏได้ก็เพราะจิตไปคบกับกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมเข้า ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะไม่ต้องการเกิดอีก เราไม่ต้องการมีขันธ์ห้าอีก เราก็ต้องแยกเลิกคบกับกิเลสความชั่วของจิต ตัณหาความทะยานอยากอยากของจิต อุปาทานคือความยึดมั่นของถือมั่นของจิตอกุศลคืออารมณ์ชั่ว ก็ได้แก่ที่เรามีความคิดมีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรานั่นเอง ความรู้สึกอย่างนี้มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ถ้าตัดอารมณ์อย่างนี้เส้นได้แล้วท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ความสุขมันก็เกิดกับจิต เมื่อร่างกายว่ามันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราเราทรัพย์สมบัติทั้งหลายทุกอย่างอันไหนเราที่เราจะเห็นว่ามีความสำคัญ ทรัพย์สมบัติจริงๆที่เห็นว่ามีความสำคัญนั่นก็คือ ร่างกาย เรารักคนรักสัตว์รักวัตถุที่ที่ว่ารักจริงนะความจริงมันไม่รักยิ่งไปกว่าร่างกายของเรา นี่พูดกันถึงอารมณ์รัก ที่รักจริงๆจะรักสามีรักภรรยารักบุตรรักธิดาบอกว่ารักมากๆเราจะพิสูจน์กันก็ได้เอาคนที่เขาบอกว่าเขารักมากที่สุด มายืนเคียงข้างกับเขา เราย่องไปข้างหลัง เอาถ่านไฟที่ลุกจนแดงโชนวางไปบนศีรษะพร้อมๆกัน แล้วดูที่ว่าคนไหนคนที่เขาบอกว่ารักคนนั้นมากเขาจะปัดถ่านไฟที่บนศีรษะคนนั้นก่อนแล้วปัดบนหัวของเขาก่อน ผลที่สุดเขาก็จะยกมือขึ้นไล่ปัดถ่านไฟบนหัวของเขาก่อนนี่แสดงว่าเขารักตัวเขาเองมากกว่ารักคนอื่น วาจาที่บอกว่ารักคนอื่นรักสินรักทรัพย์สินอย่างอื่นมากกว่าตัวนี่ไม่จริงเป็นเรื่องโกหกมดเท็จ น้อยคนนักนอกจากใช้มายาสาไถเท่านั้น นี่เป็นอันว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างนี้มันเมื่อเราถอดความรักร่างกายของเราเสียได้แล้วมันก็หมดเรื่องกัน ความเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ก็รู้สึกว่าเป็นของย่อๆเป็นของเล็กๆไม่ใช่ของใหญ่ นี่พูดถึงคนมีปัญญาที่เข้าถึง มีอารมณ์ที่เข้าถึงต้องอาศัยบารมีสิบประการตามที่กล่าวมาแล้วไปนั่งไล่เบี้ยกันทุกวัน ไล่เบี้ยบารมีสิบให้มันครบถ้วนเสีย จิตใจที่พร้อมในบารมีสิบประการเรื่องการเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ของยาก อันนี้เขาบอกว่าพูดตามตำรานะ ไม่บุคคลผู้พูดบรรลุแล้ว พูดกันมาอย่างแบบตำราประเดี๋ยวจะมาโมเมกันอีก ชอบโฆษณาดำนี่เป็นพระอรหันต์ บางท่านก็เลยโฆษณาไปว่าอดอุตริมนุสธรรมก็ว่ากันเข้าไปเถอะ เรื่องของใครก็เป็นเรื่องของใครไม่เคยรับเอาเข้ามาเลย ประกาศเท่าไรแล้วก็ไม่ฟัง ว่าอย่าพยากรณ์กันตัวเองยังไม่ได้พยากรณ์คนอื่นจะมาพยากรณ์กันได้ยังไง และคนที่รับฟังก็เหมือนกันรับฟังแล้วก็ไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณารับว่าโป้งเป้งออกมาเลยนั่นพอดีกัน เป็นอันว่าคนโฆษณากับคนรับฟังราคาเดียวกันก๋วยเตี๋ยวสองชามห้าสตังค์เหมือนกันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาท อันนี้เรามาพูดกันนึกว่าคนที่เป็นพระอรหันต์แล้วสำหรับพระทรงตัวอยู่ได้ และฆราวาสไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้เช่นในสมัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ท่านบอกว่าคนที่เป็นฆราวาสเป็นอรหันต์แล้วจะต้องนิพพานในวันรุ่งขึ้นไม่ใช่เจ็ดวันไม่เคยเห็นหนังสือฉบับไหนบอกว่าเจ็ดวัน เพราะว่าวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าถูกนางยักษินีแปลงเป็นวัวแม่ลูกอ่อนขวิดตายทุกคน บางทีฟังเทศน์ทราบว่าเจ็ดวันตอนนี้อาตมาก็ไม่ขอยืนยัน เพราะว่าไม่เคยเป็นพระอรหันต์ในสมัยเป็นฆราวาส และเป็นพระนี่ก็ยังสงสัยตัวเองเหมือนกันว่า เพียงแค่กัลยาณชนคนดีของพระพุทธเจ้าเข้าถึงแล้วหรือยังก็ไม่รู้ กัลยาณชนหมายว่าคนมีฌานที่ก็ลือกันว่าพระมหาวีระหรือฤาษีลิงดำไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เป็นพระทรงฌานอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเข้าได้หรือไม่ได้มีจริงหรือไม่จริงยังไม่รู้เลย แต่ท่านผู้นั้นก็ย่องพยากรณ์เสียแล้วแต่ตัวเองยังไม่รู้เนี่ยคนอื่นขืนรู้มากกว่านี่ชักจะยุ่งเหมือนกันเอามาพูดกันถึงว่าพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระทรงชีวิตได้ฆราวาสทรงชีวิตอยู่ไม่ได้ นี่เป็นปัญหาที่คนส่วนใหญ่มาถามกันเป็นอย่างมาก อาตมาเองก็ไม่ใช่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะได้พูดให้เข้าใจชัด ก็ได้แต่บอกว่าการเป็นอรหันต์นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นเรื่องของอจินไตย เป็นสภาวะที่ชาวบ้านไม่ควรคิด คิดยังไงมันก็ไม่ออก แม้แต่ปุถุชนคนธรรมดาปรารถนาจะคิดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันก็คิดไม่ถึงคิดเท่าไรมันก็ผิด ถอยหลังลงไปจะมาคิดถึงกำลังของบุคคลผู้ทรงฌานมันก็คิดไม่ถึงคิดไม่ออกได้แต่เดาๆ พระโสดาบันจะมาเข้าใจอารมณ์ของพระอนาคามีมันก็ไม่ได้เพราะตัวยังไม่ถึง ก็คิดได้แต่อารมณ์หยาบๆเท่าที่ตัวได้เท่านั้น พระอนาคามีจะมาเข้าพิจารณาเข้าใจถึงอารมณ์ของพระอรหันต์มันก็ไม่ได้ อันนี้ตามพระบาลีมีอยู่คือมาองค์สมเด็จพระบรมครู ลงจากดาวดึงส์ที่ประตูเมืองสังกัตตนคร สมเด็จพระชินวรตรัสถามปัญหาของพระปุถุชนปุถุชนตอบได้ ถามปัญหาของคนที่มีฌานปุถุชนตอบไม่ได้บุคคลที่มีฌานตอบได้ ถามปัญหาของพระโสดาบันท่านที่ได้ฌานโลกีตอบไม่ได้พระโสดาบันตอบได้ ถามปัญหาของพระอนาสกิทาคามีพระโสดาบันตอบไม่ได้พระสกิทาคามีตอบได้ ถามปัญหาของพระอนาคามีพระอนาท่านที่เป็นสกิทาคามีตอบไม่ได้พระอนาคามีตอบได้ ถามปัญหาของพระอรหันต์พระอนาคามีตอบไม่ได้พระอรหันต์ตอบได้ ถามปัญหาของอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายคือคือวิสัยของพระสาวกเบื้องซ้ายพระอรหันต์ธรรมดาตอบไม่ได้อัครสาวกเบื้องซ้ายคือพระโมคคัลลาตอบได้ ถามปัญหาวิสัยของพระอัครสาวกเบื้องขวาพระโสดาพระพระโมคคัลลาตอบไม่ได้พระสารีบุตรตอบได้ ถามวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสารีบุตรตอบไม่ได้พระพุทธเจ้าต้องถามให้ในพระสารีบุตรจึงตอบได้ นี่เป็นอันว่าเรื่องที่เรายังไม่ถึงมันเป็นอจินไตย นี่คือว่าที่เป็นอรหันต์แล้วจะต้องตายในวันรุ่งขึ้นก็เป็นเรื่องไม่ควรคิด มีหลายท่านบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้ารถมีน้ำมันอยู่ เมื่อวิ่งไปถึงสถานีแล้วก็ยังจะวิ่งต่อไปได้นั่นมันเป็นรถยนต์ ถ้าบังเอิญเป็นรถไฟถ้าสุดทางแล้วมันวิ่งไปไม่ได้ได้แต่วิ่งกลับ แต่สำหรับพระอริยเจ้าก็วิ่งกลับไม่ได้เหมือนกันถ้าเป็นอรหันต์แล้วจะถอยหลังมาเป็นพระอนาคามีสีทาคามีนี่ถอยไม่ได้ นี่เป็นจุดบังคับ ในประการหนึ่งเรื่องของพระอรหันต์ก็เป็นสภาวะอจินไตย อย่างพระสารีบุตรเมื่อเวลาที่จะนิพพาน อยู่ๆก็ไปลาพระพุทธเจ้าบอกว่าจะไปขอนิพพานในห้องที่ตนเกิด ที่มารดาคลอดท่านห้องไหนท่านจะนิพพานที่นั่น อย่างพระมหาโมคคัลลานะเวลาที่ถูกโจรทุบท่านไม่ยอมตาย เมื่อโจรไปแล้วอธิษฐานประสานกระดูกให้ติดกันเหาะมาลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตายปณิพาน นี่เรื่องนี้ก็ต้องคิดอย่างพระอานนท์ก็เช่นเดียวกันเวลาที่ท่านจะนิพพานรู้การนิพพาน ว่าถ้าเรานิพพานแล้วนี่บรรดาญาติจะทะเลาะกัน ฉะนั้นจึงไปนิพพานบนอากาศระหว่างแม่น้ำทั้งสองฟาก ทางโน้นญาติข้างแม่ข้างนี้ญาติข้างพ่อ นิพพานบนอากาศและอธิษฐานเตโชธาตุเผาร่างกายอธิษฐานให้กระดูกต้อง ในกายนี้แบ่งเป็นสองส่วนตกฝั่งโน้นหนึ่งส่วนตกฝั่งนี้หนึ่งส่วน นี่เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องของพระอรหันต์ท่าน ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คงจะเป็นอรหันต์ขั้นชละพิญโยหรือตปิเรียกว่าพิญญาหกหรือปฏิสัมภิทาญาณ เป็นอันว่าเรื่องนี้อาตมาไม่ขอตอบขอตอบแต่เพียงว่าตามที่พระอาจารย์บอกมาว่าเป็นเรื่องของอาจินไตยไม่ควรคิด คือมีคนถามหลายคนก็เลยบอกว่าจะขอถามพระอาจารย์ก่อน พระอาจารย์ท่านบอกมาว่าตอบเขาไปสิ ว่ามันเป็นเรื่องของอาจินไตยยังไม่ควรจะคิด ถ้าอยากจะรู้จริงๆให้ทำตนเป็นพระอรหันต์เสียแล้วเขาจะรู้เอง เหมือนกับคนที่อยู่ฝั่งทะเลฝั่งนี้ คนที่อยู่ฝั่งทะเลฝั่งโน้นเขาบอกว่าโน่นในแดนโน้นมีทองคำมาก มีเพชรพลอยมากจะเดินไปทางไหนก็เต็มไปด้วยทองคำเต็มด้วยเพชรด้วยพลอย แต่คนฝั่งนี้ไม่เคยเห็นทองคำไม่เคยเห็นเพชรพลอยมีแต่ผืนแผ่นดินธรรมดา คนนั้นจะมาพูดยังไงก็ตามทีดีไม่ดีแกก็หาว่าบ้า ทางท่านที่ของนั้นเป็นของจริง เพราะอะไรเพราะเขาไม่เห็น เขาจะเดินไปทางไหนก็ตามมีแต่ดินมีแต่หินไม่มีทองคำไม่มีเพชรไม่มีพลอย ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด แม้เรื่องของพระอริยเจ้าก็เช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่เรื่องของพระผู้ทรงฌานและท่านผู้ทรงฌานก็เช่นเดียวกัน ย่อมเป็นอาจินไตยคือเป็นวิสัยที่ไม่ควรคิดสำหรับบุคคลที่ยังเข้าไม่ถึง ให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้ก็ขอมาสรุปเรื่องราวความการปฏิบัติความเป็นพระอรหันต์ คือเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาพระอรหันต์การปฏิบัติแบบย่อๆแต่ความจริงปฏิบัติแบบนี้ก็ไม่ใช่ย่อเป็นแบบปกติของท่านที่ปฏิบัติกันมา แต่ว่าต้องใช้ปัญญาเข้าช่วยมากสักหน่อย ในรายการหนึ่งก็ได้แก่บุคคลที่เป็นฆราวาสแล้วต้องเป็นอรหันต์แล้วต้องตายในวันรุ่งขึ้น เอามาพูดสู่กันฟังในที่นี้ ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เปลื้องความสงสัยว่าเพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น ที่ตอบไปไปแล้วสั้นๆก็คือเป็นอจินไตย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนตอบคนพูดเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ไปถามพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ท่านยิ้มบอกว่ามันเป็นเรื่องอจินไตย เรื่องของผู้ใหญ่เด็กจะรู้ได้ยังไง เด็กที่ไม่เคยเรียนหนังสือเลยไปถามเด็กอนุบาลว่าเรียนหนังสือเขาว่าอย่างไงเด็กคนนั้นอ่านหนังสือให้ฟังเด็กที่คนไม่เคยเรียนก็ไม่รู้ ว่าตัวนี้ตัวกอตัวขอตัวคอไอ้เจ้าเด็กที่ไม่เคยเรียนมันก็ฟังส่งเด็ด ตอนนี้มาฟังเด็กที่เรียนอนุบาลไปฟังเด็กที่เรียนชั้นมัธยมชั้นประถมเขาอ่านหนังสือให้ฟังเขาคิดเลขให้ดูแกก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าไอ้นี่กับไอ้นั่นมันผสมกันอ่านว่าอย่างนี้มันเป็นยังไงไม่รู้ นี่ข้อนี้ชั้นใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พระอาจารย์ใหญ่ท่านบอกว่าใครอยากจะรู้ว่าเป็นอรหันต์แล้วทำไมจึงตายในวันรุ่งขึ้นก็ลองเป็นอรหันต์ดู และจะได้ทราบชัดว่าคำ พระพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระบรมครูว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ฉบับการสรุปสรุปความเป็นพระอริยเจ้า ความจริงย่อดีง่ายดี ในการปฏิบัติอย่างนี้ก็สะดวกดีเหมือนกัน ไม่ต้องไปจับนี่ต้องไม่ต้องไปจับนั่นให้มันเกะกะเหมาะสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มีวิสัยเป็นสุขวิปัสสโก สำหรับวันนี้มองดูเวลามันก็หมดเสียแล้วความจริงสองหน้านี่รู้สึกว่าพูดไวไปหน่อยเพราะใช้เวลารีบ จะรวบรัดให้มันจำกัดก็ต้องขออภัยแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังสวัสดี